ในวันนี้เราจะได้รับบทเป็นวิศวกรออกแบบล้อรถเพื่อให้สามารถข้ามสิ่งกีดขวางต่างๆไปให้ได้ จะเละเทะขนาดไหนนั้นไปชมกันเลยจ้า ผมขอลองหน่อยนะผมก็ไม่เคยเล่นนะฮะ เราก็วาดแบบวงกลมไหม ง่ายๆดีอะ มาถึงก็ให้เติม Robux เลยนะฮะยังไม่ทันได้เล่นเลยไปอ๋อเราจะต้องวาดล้อนะครับ2มันก็ไม่เห็นยากนี่ถ้าอย่างนี้ สบายครับ easy ด่านที่4อุ้ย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 5นี่ผมจบเกมได้เลยไหม ได้อยู่ได้อยู่นี่ด่าน6อุ้ยผมว่ามันเริ่มจะชันขึ้นเรื่อยๆแล้ว เดี๋ยว แต่ก็ยังได้อยู่อ่ะอีกนึงอีกนึง ขึ้นดี ไอ้ <laughs> นิดนึง โอ้ไม่ได้ครับขึ้นไม่ได้ ล้อแบบไหนที่จะขึ้นแบบทางสี่เหลี่ยมได้ก็น่าจะต้องเป็นนี่ล้อเหลี่ยมไปเลยทางสี่เหลี่ยมก็ต้องเป็นล้อเหลี่ยม นี่ อ้าว ไม่ได้เหรอ ถ้าล้อแบบนี้ล่ะ ได้ไหม มันคืออะไรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอาจจะได้นะเฮ้ย เฮ้ยนิดนึงนิดนึง เออ นั่นแหละนั่นแหละ นิดเดียวสู้หน่อยสู้หน่อยสู้หน่อย ดี โอ้โหล้ออะไรวะเนี่ยแต่มันก็ผ่านได้นะครับ เราจะต้องเล็งดีๆนะครับ ล้อแบบนี้นี่คือมัน โอ้ยในเมื่อทางมันเป็นซี่แบบนี้ แบบนี้เลย ลองดูสิ ลองดูซิแบบนี้จะเป็นยังไง นี่ อ้าวเป็นไง ได้ไหม มันก็ไปได้อยู่นะ <laughs> อย่างกับเต่าเอ้ยเอ้ยอุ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 ้ยล้อลงไปแล้วซี่หนึ่งขึ้นมาพลิกขึ้นมา พลิกล้อเดียวเนี่ยขึ้นมาโอ้โหไปได้นะครับ <laughs> อันนี้อะไรอะ สีแดง นี่ไงแล้วก็ไประหว่างกลางเลย ใช้ได้ ด่านที่9แล้วนะครับโหมันดูทุลักทุเลมาก <laughs> เอ้ย ไม่ได้มันขึ้นไม่ได้ครับต้องออกแบบใหม่ รูปดาวไหม นี่ไงรูปดาว <laughs> ดึงดึงดึงเอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้โหไปได้ฉลุยเลย เฮ้ยอะไรเนี่ยทำไมมันง่ายล่ะขอยากกว่านี้ได้หรือเปล่า <laughs> เอาไปไปดึงไปโอ้โหล้อรูปดาวของผมครับสุดยอดนวัตกรรมใหม่ รถจริงน่าจะเอาออกมาใช้อ้าวไม่น่าชมมันเลย มัน โอ้ยไม่น่าพูดชมมันเลยล้อหยึกหยักน่าจะดีที่สุดครับนี่ครับเพิ่มแบบแรงไม่ใช่แรงสิเพิ่มพื้นเพิ่มพื้น
เพิ่มพื้น
เพิ่มอะไรเพิ่มพื้นที่ในการสัมผัส นี่นี่นี่โหไปเร็วด้วยครับโอ้โหแล้วก็หลุดหลุมหมดเลย นี่เยี่ยมเอาไปอุ้ย เออดีดีดีมากเออนั่นแหละด่าน14อุ้ย16นะครับยังไม่เจอติดขัดอะไรเลยตอนนี้ ไปได้เรื่อยๆเลย <laughs> ยอดเยี่ยม อุด่านนี้อันนี้น่าจะยากครับได้ไหมเนี่ย ต้องเอียงข้างนิดนึง เอียงข้างแล้วก็ปาดเข้ามา ปาดเข้ามา เร็วสิลูกพ่อ นิดนึงปีนขึ้นไป ปีนขึ้นไป เร็วดิ ไม่ได้นะครับ โหด่านนี้มันสูงมากเลยอะ สูงอย่างนั้นเหรองั้นก็เป็น แบบนี้เลย นี่ แล้วก็ แบบนี้ ผมว่าน่าจะได้ โอ้ผมว่าอันนี้คือ น่าจะผ่านได้ทุกด่านแล้วอันเนี้ยผมว่าน่าจะเป็นที่สุดของ วิศวกรรมด้านยานยนต์นะฮะอันนี้ ไปได้แน่นอนครับนี่ไม่ว่าจะทางชันขนาดไหนก็ไม่หวั่นนะครับโอ้แถมไปเร็วด้วยไงล่ะไงล่ะหลุมก็ช่าง หลุมก็ดีดขึ้นมาได้เอาสิ22แล้ว เอาไง23นะครับเร็วมากยึกยักยึกยักนะครับ24อุ้ยโอ้โหอันนี้โอ้พลาดเองอันนี้เดินตกหลุมนะฮะ ไปตรงๆตรงๆ ถ้าไม่ตกหลุมก็ผ่านสบาย อันนี้ โอ้ easy easy <laughs> เลยอันนี้โอ้ไม่ได้แล้วฮะโหมันมีแบบนี้ด้วยเหรอเนี่ย มันสูงเกินไปผ่านไม่ได้ถ้าสูงเกินไปผ่านไม่ได้ผมก็ แค่นี้เลย นี่ <laughs> ล้อจิ๋วได้ไหม สบายนะครับรอดไปแล้ว แต่อันนี้ผมว่าไม่น่าจะขึ้นได้แน่เลย เฮ้ยโอ้โหไปได้นะครับ อย่าไปสบประมาทมัน ไปได้ โอ้ยแต่ช้าเหลือเกินเอาใหม่ ลองล้อแบบนี้ดูดิ ล้อแบบกากบาท ตัว X อุ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยไปไม่ได้ไปไม่ได้ไหลไหลไหล โอ้แรงยึดเกาะไม่มีนะครับเอ้ยเอาอยู่ๆก็ขึ้นได้เฉยเลยเอาเสร็จโจรสิครับไป29แล้ว30นะครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเร็วมากเร็วมาก เอ้ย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 มันลื่นมันลื่นมันลื่น ตอนนี้ผมมีปัญหาด้านความลื่นนะครับถ้าอย่างนั้นผมก็จะทำแบบนี้ แล้วก็ทำเป็นแง่งนะครับ เพื่อใช้ในการยึดเกาะ แบบนี้ผมว่าสวยนี่ไปแบบดึบๆๆๆเลย เอาโอ้โหอันนี้อะไรเนี่ย ได้ไหมได้นะครับโอ้ยเกือบไม่ผ่านแต่ก็ยังผ่านได้ เส้นชัยอยู่ข้างหน้านะครับเขียวๆอีกไม่ไกลอื้ออื้ออื้อเอ้ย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 โอ้ ตกเหวไปแล้วนะครับโอ้ไม่น่าเลย นี่เลยมา ไปล้อแบบนี้ดูบ้าง นี่ เร็วอยู่นะแต่ว่าเลี้ยวโคตรยากเลยฮะมันจะร่วงอีกแล้วเนี่ยเฮ้ยกลับมา ดีดี เอ้ยเฮ้ยอย่าไปทางนั้นอย่า ผมว่าทำล้อกลมเหมือนเดิมไหม แล้วก็ติดตะปูให้มันนิดๆหน่อยๆนะครับนี่ น่าจะได้อันนี้ ได้ไหม ได้ไหมเกี่ยวเข้าไป เกี่ยวเข้าไปเกี่ยวเข้าไป เอ้ย เอ้ย ได้อยู่ไปสิ ขั้นสุดท้ายแล้ว อันสุดท้าย เอ้ยปีนสิ โอ้โหกว่าจะผ่านใจแทบขาด <laughs> เส้นชัยอยู่ข้างหน้า ไปไปไป ไปสิ นั่นแหละดี45อันนี้ไม่ยากไป46ใกล้แล้วใกล้แล้วเส้นชัยอยู่ข้างหน้าครับนิดเดียวนิดเดียว ค่อยๆแซะไปแซะสิแฮะแซะแซะ นี่เลยครับพลัง ของสวัสดิกะ <laughs> นี่ไปมันจะต้องเกี่ยวได้หมด เร็วมากเร็วมาก ดี เล็งดีๆนะครับเพราะว่าล้อแบบนี้มันเลี้ยวยากมากมันจะตกล่องอย่างนี้ตลอดเลยอ้าวสวยแล้วครับ เฮ้ยขึ้นมาได้อยู่ ขึ้นมาได้อยู่ขึ้นมา ถอยนิดนึงถอยนิดนึง ขึ้น โอ้ยเรียบร้อยครับ <laughs> ไปไปไป โหไม่ได้แฮะ ต้องทำล้อกลมง่ายๆอันเนี้ยสบายผมว่าน่าจะผ่านได้ครับล้อกลม ไป ล้อกลม ส่วนอันนี้ก็ พุ่งไปเลย ชน19แล้วสมบัติอยู่ข้างหน้าเพื่อนสู้เขาสู้เขา โอ้ทำไมด่านสุดท้ายง่ายเงี้ย โอเคขอโทษที่บอกว่าง่ายแล้วกัน <laughs>
มันดักควาย
ผมสามารถกระโดดข้ามไปเลยได้ไหมแบบไม่ทำแล้วอะรถอะ โดดไปเลยอะแบบ ได้ไหม
Nope.
เอาไม่นับนะฮะเอามัน ฉลาดซะด้วยเฮ้ย เอาไปล้อแบบง่ายๆอย่างนี้แหละ ผ่านแล้ว สมบัติ อยู่ตรงนี้ เรียบร้อย อ้าว มีด่าน2อีกเหรอ พอแล้วด่านแรกก็ปวดหัวจะแย่แล้วโอ้โหกี่ด่านวะเนี่ย เยอะเกิน <laughs> โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับแล้วเจอคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายจ้ะ